บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งความมึนของวัยรุ่น 80 เนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความอยากซ่อยลูกใภ้เฮ็ดเวียกเนาะค่ะ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซ่อยเฮา ข้อยก็บ่รู้สิให้ลาวเฮ็ดอิหยังพี่น้อง พอดีหมากในผักเกษตรกับในบักสะตอข้อยมาพอดี ข้อยก็เลยว่า เอาอีแม่เจ้ากรอกถุงไฮ่ถุงแล้วเจ้าไปนั่งซีนเด้อพี่น้อง ช่วงกรองใส่ถุงก็บ่เท่าใดเด้พี่น้อง ช่วงนั่งซีนนี่ โอ้ย สอนกัน ข้อยก็สอนลาวแล้วสอนลาวอีก เออ กูเข้าใจแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวกูสิลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดถุงแล้วถุงเล่าก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดถุงนั่นถุงนี่ถุงใด ข้อยก็ เออ แม่ข้อยสิเฮ็ดเองดอก ข้อยว่าจั่งซี้ คันสิมานั่งเฝ้าเจ้าเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งซุถุงซุถุง เจ้าออกไปหาเฮ็ดแนวอื่นซะ ข้อยว่า ข้อยสิเฮ็ดเอาดอกแม่ มันเป็นการล่าช้ามากเลย เวียกงานข้อยก็บ่ได้เฮ็ด ข้อยสิมานั่งสอนเจ้า ข้อยว่า ลาวบอกว่าเชื่อใจกูนี่ กูเฮ็ดได้อยู่ กูเฮ็ดได้อยู่ ว่าซั่น มันสิเฮ็ดได้จั่งใดพี่น้อง หมู่เจ้าก็เบิ่งดู กดเครื่องก็กดบ่ได้ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ ลาวแฮ่งอยากเฮ็ดพี่น้อง มึงก็อย่ากดดันกูแหม ข้อยบ่ได้กดดัน ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยบ่ได้กดดันเจ้าเลย เจ้าข่มบ่ลง เห็นบ่ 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 นี่เห็นบ่ เจ้าเฮ็ดบ่ได้ กดลง เอามือไว้ข้างล่างแหมแม่ ข้อยว่าจั่งซี้ กดลงแฮงๆ กูเจ็บมือกูเนาะ เจ้าก็เอามือตีตีตี เฮ็ดให้มันงามๆ แพ็คให้มันนี่ อะ กูสิตั้งใจเฮ็ด บัดทีนี้เอาใหม่ ว่าซั่นว่า ถุงแล้วถุงเล่าผ่านไป ถุงแล้วถุงเล่า ข้อยเลยว่าเซาซะแม่ ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยสิเฮ็ดเอาดอกแม่ ข้อยว่า ก็ยังว่ากูสิลองเฮ็ด คันกูบ่หัดเฮ็ด กูสิเฮ็ดเป็นติ ว่าซั่น เอาใหม่พี่น้องเอ้ย ความมึนของลาว มันข้อยก็เหลียกตาใส่แล้วหนึ่ง เฮ้ย กูสิแล้วบ่น้อเวียกอยู่นี่ คิดในใจแล้วเด้อ ข้อยว่าหั่น มันเป็นอิหยังกะด้อกะเดี้ย ข้อยคิดในใจ คือบ่ไปหาหลับหานอน เจ้าอย่าตบแฮงหลาย มันสิซ้ำในผักเกษตร ข้อยตบค่อยๆ ข้อยว่าจั่งซี้ เนี่ยกดจั่งซี้ เออ อย่าไปกดมัน ข้อยว่า โอ้ย เอา เจ้าเฮ็ดเอาเด้อแม่เด้อ คันเฮ็ดบ่ได้เจ้าก็บอกข้อยเด้อ คันข้อยสิวางมือ ข้อยก็ย้านลาวเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ลาวกดเครื่องก็กดบ่ขึ้น ลูกใภ้ก็ห่วงหน้าพะวงหลัง เวียกก็หลาย เฮ็ดอิหยังก็บ่คันได้แล้ว เอา เจ้าลองเฮ็ดบักสะตอดูแม่ กดเครื่องก็กดบ่ขึ้น พี่น้องจักสิให้ข้อยว่าจั่งใด ข้อยก็ว่า เอ้า ข้อยสิให้ลาวเฮ็ด ลาวก็บ่อันนี้พี่น้อง ลาวก็บ่ลุกหนี ลาวสิคุมเฮ็ดดันกึ่งจึงกึ่งจึง เอามือไว้จั่งซี้แหมแม่ เอามือไว้จั่งซี้แม่ ข้อยว่า ก็กูบ่มีแฮงเนาะ ก็บ่มีแฮง ก็บอกว่าให้ออกมาแม่ ข้อยสิเฮ็ดเอา เอา ก็กูอยากเฮ็ด ว่าซั่นพี่น้อง เอา เฮ็ดก็เฮ็ด อ่ะ เฮ็ดก็เฮ็ด อ่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ข้อยว่าจั่งซี้ โอ้ย เกาหัวยอกๆๆๆ แล้วเด้อ เอา ข้อยสิลุกหนีแล้วพี่น้อง เอา เจ้าเฮ็ดเอาเด้อแม่ ข้อยลุกหนี ข้อยก็แนมมา ข้อยก็เห็นลาวเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ถึงข้อยย้านไฟดาดมือเฮา เออ เอามานี่ เจ้าเฮ็ดจั่งซี้แม่ เจ้าออกหนีซะไป ข้อยหนหวย ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยสิเฮ็ดเอาดอก เจ้าไปหาแนวอื่นเฮ็ดซะไปแม่ไป ข้อยว่าหั่น เออ กูอยากเฮ็ดเนาะ อีนี่ก็เว้าบ่ฟังว่าซั่นพี่น้อง นั่งประกบกันแล้วเด้บัดทีนี้ ในที่สุดเวียกข้อยก็เลยสิบ่แล้ว ข้อยว่า สิมานั่งเบิ่งเจ้าอยู่นี่ โพดโพ ทนความอันลูกไผ่จ่มบ่ได้พี่น้อง ลาวก็เลยลุกหนี เอ้า ซั่นมึงมาหาเฮ็ดเอาโลด กูโพดโพกับมึงแล้ว จ่มดูเว้าดูว่าซั่นว่า เอา บ่จ่มดูเว้าดูได้จั่งใดแม่ เจ้าเฮ็ดบ่ได้ ข้อยว่าจั่งซี้ มันยาก สอนจั่งใดเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้ ข้อยว่าหั่น เจ้าก็สิมาว่าให้ข้อยจ่มให้เจ้าก็บ่ได้ เนี่ยกดจั่งซี้ กดจั่งซี้ มาเฮ็ดเอาโลดว่าซั่นว่า เอา เจ้าอย่าตบแฮง อย่าตบแฮง ผักข้อยสิซ้ำเบิด ข้อยว่าหั่น นั่งหัวเราะกันพี่น้อง ปานสอนเด็กน้อย สอนเด็กน้อยก็บ่ยากปานนี้ โอ้ย โพดโพคักอีแม่ ข้อยว่าจั่งซี้ ลูกชายก็ออกมาจ่มให้แม่พี่น้อง คันเฮ็ดบ่ได้ก็บอกว่าลุกหนีว่าซั่น กูสิเฮ็ด โอ้ย ไปๆ มาๆ พี่น้อง ข้อยก็ได้มาเฮ็ดเอาคือเก่า ก็บ่แล้วคือเก่าพี่น้อง พอลูกไผ่ไล่หนีพุ้น หมู่เจ้าเบิ่งดู ออกไปเช็ดประตูข้างนอกค่ะพี่น้อง อากาศร้อนๆ พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าคิดเบิ่ง แล้วออกไปทำความสะอาดระเบียงหลังบ้านให้ข้อย ไปเช็ดกระจกลอยๆๆๆๆ อยู่พี่น้อง ข้อยก็ว่าอีแม่เข้ามา มันฮ้อน เจ้าเข้ามาเดี๋ยวนี้ อากาศข้างนอกมันฮ้อน มันเป็นอายแอร์ซื่อๆ เจ้าเข้ามา แดดบดยามมื้อแลงเจ้าค่อยเฮ็ด ลูกชายออกไปด่า เป็นจั่งใดมึง กูอยากหัวตั๋วแม่มึงดื้อมึงมึนส่ำใด ข้อยว่าหั่น โพดโพคัก กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มึงต้องมาบอกเอาแม่มึง กูบอกซุมื้อน่ะ มึงรู้จักไปว่ากูเป็นจั่งใด เวลากูบอกแม่มึง แม่มึงบ่เอา ข้อยว่า ผัวข้อยก็เหลือกตาใส่เมีย โอ้ เบิดคำสิเว้ากับความดื้อของแม่พี่น้อง ข้อยละงึดหลาย เช็ดคานกุมกูกุมกุย อากาศมันฮ้อน ลูกชายเพิ่นก็ไล่เมียเฮือนก็บ่เมีย ไล่เข้ามาก็บ่มา ลูกไผ่เอิ้นก็บ่มาพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด พู้นน่ะ กองก้มกองก้อย ลุกๆ นั่งๆ อยู่หั่นพี่น้อง เอาที่สำบายใจเจ้าโลดแม่เอ้ย ข้อยว่าจั่งซี้พี่น้อง เอิ้นเข้ามาก็บ่เข้ามา เจ้าเฮ็ดเอาโลด ข้อยก็สินั่งเบิ่งอยู่นี่แหล้ว ข้อยสินั่งตากแอร์ ถ่อพัดลมอยู่ในห้องนี่แหล้วแม่ เจ้าเฮ็ดเอาเด้อแม่ เฮ็ดให้มันสะอาด ข้อยว่าหั่น เดี๋ยวข้อยสิบอกลูกชายจะออกมาด่าเจ้าดอกพี่น้อง ผัวข้อยได้ยินเสียงเมียเอิ้นแม่บ่เข้ามา ก็ออกมาอีกดอกที่สองเด้พี่น้อง ออกมาเอิ้นแม่อีกรอบหนึ่ง ไผบอกเอิ้นบ่เข้ามา มันก็สิรำคาญเสียงเมียด่าแม่ละมั้งพี่น้อง <laughs> จ่มให้แม่ย่า ลาวบ่อยู่ซื่อๆ เนาะมึงพี่น้องเอ้ย จักสิให้ข้อยว่าจั่งใด เอิ้นแล้วก็เอิ้นอีกเนาะ แม่แล้วก็แม่อีกเนาะ ผัวข้อยก็ได้ยินก็รำคาญก็ออกมาอีกรอบสองค่ะพี่น้อง ฟังเอา
더워요.
โอ้ พี่น้องเอ้ย ลูกชายลาวด่าลาว ข้อยก็อยากหัวพี่น้องเอ้ย จักสิให้ข้อยว่าจั่งใด ข้อยก็โพดก็โพนำแม่ย่าวัยรุ่นข้อยพี่น้องเอ้ย ลูกชายออกมาด่ารอบที่สองแล้วก็ยังมึนคือเก่าพี่น้อง กูสิเฮ็ดหม่องนี้ก่อน ผัวข้อยก็บอกว่า
괜찮아. 왜 그래?
รอบที่สามมีการหัวเราะใส่เขาอีกพุ้นเด้พี่น้อง เขาด่าแล้วก็เข้ามาเฮ็ดอยู่ในเฮือนพี่น้อง บัดทีนี้เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งความมึนของลาว ข้อยก็สุดแสนสิบรรยายพี่น้อง ออกจากมุมหนึ่งแล่นตำมุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย แม่ย่าข้อยจักสิให้ข้อยเว้าบทใดกับลาว ถืกลูกชายด่าสามรอบมื้อนี้ก็บ่เข็ดค่ะพี่น้อง จนสุดท้ายข้อยก็หาเวียกให้ลาวเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง เอา อีแม่ข้อยบ่มีแนวให้เจ้าเฮ็ดดอก แกะปลาให้ข้อยซะมื้อนี้พี่น้อง นี่ละงานของลาวพี่น้อง มื้อนี้อยู่ซิ่งมิ่งพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่ปากบ่ติง โพดโพวัยรุ่นข้อยพี่น้อง